หนูต้องขอโทษด้วยนะคะบางทีหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะก็ แต่ว่าหนูก็จะเเก็บคำพูด และคำเตือนของแม่แม่พ่อทั้งหมดเนี่ยจะไปพัฒนา ที่บ้านต่อไปจะไปพัฒนาในอนาคตจะ ก็อยากขอบคุณแม่วันนะคะเออแล้วก็แม่จูนแม่นิด ครูแพนด้า <laughs> ที่น่ารักนะคะ เอ่อและเอ่อที่น่ารักที่สุดนะจ๊ะก็แม่บุญเลี้ยงนะจ๊ะ สุดท้ายก็อยากขอบพระคุณเทวดาทั้งหลายนะคะที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะแล้วก็ หลวงพ่อนะคะ เอ่อที่ ทั้งเมตตาแล้วก็เอ่อ สั่ง <laughs> แล้วก็ที่ท่านได้แนะนำและเอ่อ สั่งสอนคำดีๆนะจ๊ะเอ่อเปิดตาหนูหนูมีความรู้สึกว่าเหมือนได้เกิดใหม่เลยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะแล้วขอให้พ่อๆแม่ๆสู้ๆกันนะคะขอบคุณค่ะ
บูเจ็ดวันเหรอ
ค่ะรอบที่แล้วหกสิบ
เธอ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 สำเร็จไป
รอบ
ไอ้เคสที่แล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วแล้วนี่มาเจ็ดวันเพื่อมาพาลูกมา
ใช่ พาลูกมา
พาลูกมาซ่อม
พาลูกมาโดยเฉพาะเลยมาหาหลวงพ่อ
ของอะไรสมองมันเสียเลยเลยซ่อมซ่อมหรือยัง
ซ่อมแล้วเจ้าค่ะ
หนูยอมจ่ายค่าค่าตั๋ว
โอ้ คอมพิวเตอร์เข้าที่ยัง
เข้าที่แล้วค่ะ
สาธุ
ขอบพระคุณแม่
อันนี้อยู่เจ็ดวัน
อยู่แค่เจ็ดวันเองค่ะ
แล้วจะกลับเมืองนอกเลยเหรอ
ยังค่ะหนูไปหาแม่วันสองวันนะจ๊ะแล้วก็ไปที่
ใกล้ๆเข้ามาหูไม่ดี ว่ามา
หนูไปหาแม่วันสองวันนะจ๊ะไปเยี่ยมแม่ที่บ้านนะจ๊ะพอดีหนูไม่ได้
แม่เธอ
ใช่จ้ะไม่ได้
เธอเธอกลับมาแล้วตอนที่กลับมาจากเยอรมัน
ใช่จ้ะ
แล้วเธอไปเยี่ยมแม่
ยังจ้ะมานี่เลยจ้ะ
มานี่ค่ะหนู
ตรง
อ๋อมา
ให้พา
มานี่
เยี่ยมแม่ที่นี่
ไปเยี่ยม ค่ะ
จ้ะ
ไม่
อ๋อ
มาพบกันที่นี่ค่ะ
คือเธอนัดหมายกันที่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วนี่ก็มาแต่ตอนต้นตอนต้นเนี่ยเขาอยากจะมาเยี่ยมแม่เฉยๆ
ไม่ค่ะหนูจ้างเขาหนูให้เขาพิเศษเลยบอกมาหาหลวงพ่อ
จ้างเหรอต้องจ้างมันเหรอ โอ้มันเป็นฉลาดนี่ว่า
หนูซื้อตั๋วนะคะถูกไม่ใช่แพงไม่ใช่ถูกถูกเพื่อเมื่อเพื่อมาหาหลวงพ่อโดยเฉพาะ
จ้างบินมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วจ่ายโอ้โห นางฟ้ามันเสด็จมาเดือว่า มีคนให้เครื่องเครื่องบินด้วยแล้วตอนต้นไม่อยากมาเหรอ
เขาบอกว่า
ตอนแรกหนูก็เหมือน เหมือนที่หนูว่าตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าแม่บอกว่าต้องทำมาจ้ะก็เลย
อายอมค่าจ้างแพงหน่อยมา
ค่ะเขาบอกว่าไม่เกินสิบวันก็โอเคยอมไม่เกินสิบวันมาไป
อันนี้จ่ายคืนกันไปได้เลย
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงจ้างมาแล้วเพื่อจะมาเจอหน้าแม่นิดนึงว่าโอเค เอาเพื่อความสบายใจ
มาหาหลวงพ่อโดยเฉพาะเลยค่ะ ว่ามาหาหลวงพ่อโดยเฉพาะเลย
ไม่ตอนแรกเขามาหาเธอไม่มาหาฉันหรอกมันจะไม่รู้จักฉันได้ยังไงเพียงแต่ว่า
แต่ว่าหนูหนูนี่พามาหาหลวงพ่อโดยเฉพาะเลยค่ะ
เธอตั้งใจให้มาหาฉันแต่เขาตั้งใจไปหาเธอเพราะว่าเขาไม่รู้จักฉันเนี่ยแล้วเขาก็ไม่เชื่อด้วยเขา
ค่ะ
ใช่ป่ะมันจะไปเชื่ออะไรมันก็จะว่าอา ไหนๆก็คิดถึงแม่มาหาแม่หน่อยใช่ป่ะ
ใช่
แม่ก็จับเข้ามาอยู่ในกรงขังอีกเอาสวยเลยงานนี้ อ่าแล้วยังไง
หนูดีขึ้นจ้ะหายแล้วจ้ะหายแล้วขอบคุณค่ะ
อ๋อสาธุค่ะ
ณเวลานี้สภาพจิตใจเป็นไง
สว่างแล้วจ้ะหนู
ปกติยังเหมือนชาวบ้านเขายัง
ปกติ เหมือนจะ
ยังไม่รู้ไปถึงนั่งสมาธิแล้วเห็นนู้นเห็นนี่
ไม่เอาว่ามา
พอดีเอ่ม หนูก็กลัวนิดนึงอะจ้ะตอนที่ถ้าหนูกลับไปที่เอ่อเยอรมันนะจ๊ะว่าหนูจะเป็นเหมือนเดิมอะจ้ะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่นั่นมันอำนวยมากเลยอะจ้ะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหนูก็กลัวนิดนึงนะจ๊ะว่าจะเป็นอย่างนี้อีกแล้วอะ
เธออย่าไปกลัวเธอก็เปิดดูในสังคมของเรา เข้าใจเปล่าถึงเธอตัวเธอมันจะห่างไกลเธอก็เปิดเข้ามาดูแล้วก็พยายามดูว่าเขาปฏิบัติอะไรกันมีเรื่องราวต่างๆเอ่อกิจกรรมอะไรที่นี่เธอก็เหมือนกับว่าจำลองตัวเธอว่าอยู่ที่นี่เข้าใจป่ะ ไอ ไอบรรยากาศที่นั่นน่ะเธอต้องถือว่าที่นั่นน่ะมัน ของเมืองนอกมันเป็นนรกนะ บรรยากาศมันเป็นนรกนะ มันไม่มีความรักมันไม่มีความเมตตามันไม่มีความสบายอกสบายใจมันมีแต่ชีวิตที่ต้องเคร่งเครียดรักแล้วก็เขาเรียกอะไรวะ แบบว่าอยู่แบบ หลอกไปหลอกตัวเองไปวันๆน่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
พึ่งพาใครไม่ได้ไม่มีใครจริงใจ
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นน่ะก็คือเธอมีกรรมอยู่ที่จะต้องไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น แล้วมันมีอะไรมีอิทธิพลกับชีวิตเธอที่เธอจะต้องอยู่ที่นั่นแล้วเธอตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือเพราะว่าเธอมันคุ้นเคยกับการ อยู่สังคมที่นั่น
อืมพอดีเหมือนหนูไปเรียนที่นู่นแล้วก็เหมือนเติบโตที่นู่นนะจ๊ะ คือเหมือนหนูแบบย้ายเมื่อก่อนตอนเด็กๆย้ายบ่อยมากจนกลัวความย้ายอีกแล้วอะจ้ะย้ายไปนู่นไปนี่
คือเข้าใจไหมว่าณเวลาเนี้ยมันไม่มีใครอิทธิพลในชีวิตเธอเลยใช่ไหมที่จะตัดสินใจทำอะไร
หนูไม่เข้าใจเท่าไหร่จ้ะหลวงพ่อ
อิทธิพลคือหมายความว่าที่เราต้องอยู่ที่นู่นเพราะว่าแม่อยู่ที่นู่น พี่น้องอยู่ที่นั่นคนรักอยู่ที่นั่นหรือทรัพย์สินอยู่ที่นั่น
ไม่มีอะไรจ้ะที่จริง
ไม่มีอะไรเลยเธอจะไปอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็ได้ใช่ไหมในเวลาเนี้ย
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าแล้วเธอก็ไปคิดเอาเองเดี๋ยวว่าเธออยากจะอยู่ที่ไหน ชีวิตเธอมันเป็นของเธอนี่แล้วของเธอกับเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมที่เมืองนอกเอา เธออยู่ที่ไหนก็ได้เธอ เธอเข้าใจว่าเธอก็ search เอาว่าที่ไหนมันทำให้เธอรู้สึกว่ามันมันมันสดชื่นมันสบายมันมีความสุขมันมีบุญมันมีความเจริญมันมีความปลอดภัยอ่ะ เธอไม่จำเป็นต้องไปอยู่ไอ้ประเทศไหนที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานี่ เขาไม่มีใครขังเธอไว้นี่ เธอไม่ชอบประเทศไทย
ชอบประเทศไทยจ้ะ
ชอบไม่ชอบ
ชอบมากๆจ้ะ
เธอก็ย้ายกลับมาเด็ แล้วบอกว่าอยู่ที่ไหนเธอก็ไปอยู่เนี่ยไอ้เนี่ยกลางเต็นท์นอนก็ได้ เธอมาทำงานที่นี่ในเมืองไทยเนี่ย มันก็มีงานทำ เธอก็หาที่อยู่ที่มันแบบว่าสบายใจ เธอจะไปอยู่ทำไมอ่ะ มันไม่มีใครบังคับเธอนี่กักขังเธอไว้นี่ เธออย่าไปอยู่เลยประเทศนั้นมันไม่มีคุณภาพหรอกของจิตอ่ะ เข้าใจป่ะ เธอโตแล้วเธอก็คิดเดี๋ยวว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนี้ ฉันต้องการข้าวของหรือฉันต้องการความเป็นอิสระหรือต้องการความสุขของจิตใจต้องการบุญกุศล
หนูจะกลับไปคิดนะคะ
มันต้องสามสิบแล้วนี่หว่ามันก็ เข้าใจมันก็จริงๆเนี่ยสิบกว่าโอเคต้องอยู่กับแม่ก็นี่หนีมาเลยเนี่ย เข้าใจป่ะเขาเขาต้องเลือกเอาอะไรที่แบบว่าอันที่หนึ่งเจริญปลอดภัยมีความสุขแล้วก็ ไม่อันตรายแล้วก็มีบุญมีกุศล เขาก็เลยเลือกเอาเขาไปอยู่บ้านเขาก็อยู่ไม่ได้ บ้านมีทุกอย่าง แต่มันไม่ใช่ไงแล้วมนุษย์แต่มันควรจะหาสิ่งที่ มีความสุข โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่ตกต่ำ เข้าใจยัง เธอบอกว่าเธอก็อยู่ประเทศเดียวกันใช่ไหม
อ่า ตอนนี้ลูกอยู่เยอรมันค่ะ หนูอยู่ชะอำค่ะ
หนูอยู่ที่นู่นคนเดียวจ้ะหลวงพ่อ
เธอก็อยู่เยอรมันเหมือนกัน
ไม่ค่ะ
เคยอยู่
คุณแม่อยู่ชะอำค่ะ
ชะอามอ่าแล้วไง
อ่า ลูกอยู่เยอรมัน
ตอนนี้
ค่ะ
แล้วตอนนี้เธอไปอยู่เยอรมันแล้ว
ไม่ค่ะ
ไม่จ้ะ
ตัวทุกวันนี้ก็อยู่ชะอำอยู่
อยู่ชะอำค่ะ
แล้วก็อยู่ไปตอนนี้เธอทำไมต้องไปอยู่เยอรมันอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เวรกรรมเขาไม่ต้องไปอยู่ที่นู่น
เรียนจบเขาก็
เพราะว่าเขาไม่มีเขาเขาไม่มีสังคมที่นี่ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เขาก็เลยแบบว่าเออมันชินอยู่กับสังคมที่นั่นก็เลยอยู่ที่นั่นไปเลย นี่ไปอยู่ที่นั่นไปอยู่ทำไม
เดี๋ยวหนูกลับไปคิดอีกทีนึงขอ เบอร์น้อง เอ่อครูแพนด้าแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> เอาไว้
เบอร์
ค่ะ
พี่ขอเบอร์หนูค่ะไว้ติดต่อ
ใช่แพนด้าเนี่ยเนี่ยแล้วเธอเข้าไปในกลุ่มยัง
ยังจ้ะค่ะ
เธอเข้าไปในกลุ่มเธอไปดูเขาก็มีกิจกรรมอะไรมันจะได้แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ขาดจากผู้คนที่เขาทำคุณงามความดีกัน <coughs> เธอมีหวังอะไรในเยอรมันหรือเปล่า
เผื่อว่าได้เจอคนดีๆอะจ้ะ
คนดีที่เยอรมัน
ไม่ แฟนอะไรประมาณนั้นอะจ้ะ
ต้องต้องประเทศเยอรมัน
ไม่อะจ้ะ
ปวดหัว
เขาไม่ชอบคนเอเชียค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเธอถ้ามันเป็นเนื้อคู่ถ้ามันเป็นบุญสัมพันธ์กันถ้ามันมีอะไรต้องเกี่ยวกับเธออยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไอ้คู่มันจะมาหาเธอเอง
สาธุ
จะไปสอบแสวงหาอะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องไปไว้วิตกว่าเอ้ยมันไม่ต้องตั้งสเปคอะไรถ้ามันเป็นเนื้อคู่เรามันทำให้เราสบายใจทำให้เราเจริญทำให้เรารู้สึกว่าเออปลอดภัยมีความสุข แล้วก็ใครก็ได้ เข้าใจป่ะอย่าไปฝังตัวเองไว้กับ กับความคิดที่ปักหมุดไว้แล้วขยับตัวไม่ได้
เจ้าค่ะ
อิสระ เข้าใจป่ะอยู่กับความเป็นจริง ไปอยู่คนเยอรมันน่ะโอเคชอบที่มันเป็นเยอรมันแต่เยอรมันเนี่ย มันไม่ได้เห็นใจเรานี่ มันไม่เห็นคุณค่าเรามันไม่ได้รักเรา มันไม่ได้ทนุถนอมเรามันไม่ได้ส่งเสริมเรา มันเอาแต่ตัวมันเองได้แต่คำว่าเยอรมันแต่ไม่ได้คุณภาพของชีวิตเลย โง่หรือฉลาด
หนู
ตอบ
หนูหนูโง่อะจ้ะ
สาธุ เออมันต้องเอาความสุขเดอะไรก็ได้ขอให้เขาดูแลเรา take care เราแล้วก็เห็นคุณค่าเราส่งเสริมเราแล้วก็ แล้วก็แบบว่า เอ่อไปกับเราได้ เข้าใจเปล่า ไม่ไปตั้งสเปคเยอรมันเยอรมันหรอกไม่ได้ ยิ่งบางคนนี่ มันไม่ได้เลยนะมันมันไม่มีคุณภาพจิตใจอ่ะมันมีคุณภาพแต่เรื่องของการจัดระบบเรื่องของข้าวของแต่ว่าเรื่องของจิตใจมันไม่มีหรอก
ใช่เจ้าค่ะ
มันไม่มีเมตตาหรอกมันไม่สงสารเธอหรอกเธอนอนร้องไห้มันก็ไม่สนเธอมันไปหาหมอไป มันไม่มาเช็ดตัวเธอหรอกมันไม่มาแบบ มันไม่ take care เธอขนาดนั้นหรอกจริงหรือเปล่า หรือจะโง่ไปอยู่อีก โอ้ย คนไม่มีธรรมะคนพวกนั้นน่ะไม่ได้ดูถูกมัน คนไทยเนี่ยนะ เธอต้องเข้าใจไหมถ้าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะมันจะมี มันจะมีความเมตตาไง
ใช่เจ้าค่ะใช่
ถึงยังไงมันก็จะเออสงสารเธอถึงเธอนอนแล้วไม่กินข้าวมันอาจจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เธอกิน
อืม
ฝรั่งไม่มีหรอกมึงอยากไม่กินเรื่องมึง ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
แล้วเธอจะไปเลือกอยู่นี้ อันนี้คือนี่คือข้อมูลนะเข้าใจป่ะ
จ้ะ
ฝรั่งเขาไม่เอาใครหรอกเขาชอบคนไทยเพราะคนไทยเอาใจเขาแต่เขาไม่เอาใจคนไทย
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
เขาชอบคนไทยเพราะคนไทยเป็นขี้ข้ามันยิ่งผู้หญิงไทยเนี่ยต้องไปเป็นขี้ข้ามัน เพราะผู้หญิงไทยมันอุปนิสัยเราไงชอบจัดของให้เขาทำอาหารให้เขาซักเสื้อผ้าให้เขาแบบเป็นห่วงเขาอย่างนี้เขาก็ดูมีคุณค่าไงเขาเลยอยากได้หญิงไทยไงมันชอบอ่ะ แต่เขาไม่ได้เป็นหรอกเขาก็จะเรียนรู้แต่ว่าเขาทำไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ได้พื้นฐานจิตใจอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
แล้วเธอจะไปขี้ข้าเขาเหรอ เตรียมตัวจะไปเป็นขี้ข้าฝรั่งเหรอ
ใช่
เข้าใจไหมมันต่างคนต้องต่างช่วยกันดูแลกันมีน้ำใจต่อกัน
ไม่
แล้วก็แบบว่าเห็นคุณค่าต่อกันเข้าใจป่ะ เปลี่ยนวิธีคิด อย่าไปคิดแบบเดิมๆเลยคิดแบบเธอเนี่ยมันเธอมันมีเธอเนี่ยมันเป็นคนที่ต้องคิดเองเออเองเพราะว่ามันไม่มีใครนำความคิดไง ใช่ป่ะเธอเลยตัดสินใจ ตัดสินใจแบบแบบ แบบเท่าที่รู้ แต่ที่รู้เนี่ยมันไม่พอมัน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 ไปไม่ได้เข้าใจป่ะ เอาเป็นว่าคำถามเดียวนะ เธอรู้สึกว่าเธออยู่ที่เนี่ยเธอมีความสุขหรือเปล่า
ที่เมืองไทยหรือที่วัดจ๊ะหลวงพ่อ
ที่นี่เลยที่นี่เลยอ่ะ
ที่ที่วัดเหรอจ๊ะหลวงพ่อ
อะไรนะ
ที่วัดเหรอจ๊ะหรือว่าที่เมืองไทย
ใช่ที่เธออยู่นี่แหละที่มาใส่เจนชุดขาวนี่แหละ
มีความสุขจ้ะ
ถามจากใจตอบจากใจ
มีความสุขจ้า แต่
เอาว่าไป
หนูอีกก็ ถ้าถ้า หลวงพ่อให้หนูบวชใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ไม่ได้บวชฉันไม่ต้องการให้เธอบวชหรอกฉันให้ให้เธอเนี่ยแบบว่าเป็นคนปกติ
อ๋อ
คำถามก็คือว่า สมมติเราไปอยู่ในวังมันก็ไม่ได้มีความสุข ใช่ป่ะสมมติเราไปอยู่ประเทศที่มันแบบว่ามีข้าวของดีมันก็ไม่ได้มีความสุขอยู่กับสังคมครอบครัวมันก็ไม่ได้มีความสุข คือความสุขของใจไงมันเหมือนเราแบบว่าเรามีความสบายอิสระแล้วก็มีความหมายรวมทั้งถึงแบบว่ามันมันมันมีอะไรที่พัฒนาการ เข้าใจป่ะถือจากคำว่าอะไรว่ายูโทเปียอะไรเปล่าวะ
อยากจักจ้ะ
เคยได้อ่านไหมว่า
ไม่เคยได้อ่านแต่ว่าก็
รู้รู้เบสิกรู้คร่าวๆว่าเป็นไงพื้นฐาน
ประมาณนั้นจ้ะ
มันเป็นเมืองเหมือนเมืองสวรรค์ใช่ไหม มันอริยะใช่ไหม
หนูรู้จักอีกแบบหนึ่งแต่ว่าจ้ะใช่จ้ะมันเป็นโรค
รู้อีกแบบหนึ่งคือหมายความว่าเขาดีไหมล่ะไอ เมืองเมืองอะไรนะว่า อะไรว่าเขาเรียกว่าแบบเหมือนกับเมืองเมืองศรีวิไลอะไรอย่างนี้ป่ะ
อืม หนูก็ไม่ได้ทราบอะไรมากขนาดนั้นนะจ๊ะแต่หนูรู้ว่าคนในนั้นคิดว่าอย่างนั้นเลยจ้ะ
คนนั้นเป็นคนจิตใจดีใช่ไหม หรือยังไง
ใช่
ไม่ทราบรายละเอียดใช่ไหม
ไม่ทราบรายละเอียดจ้ะ
อ่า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 แต่เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
รู้แต่ เคยได้ยินจ้ะเคยได้ยิน
หาเมืองเมืองเมืองในฝันไง
ใช่จ้ะมี
เพราะว่าเราไปอยู่ที่ที่มีแต่คนดี มีแต่คนมีความสุขมีแต่คนมีความเมตตามีแต่ความสะดวกสบาย มีแต่อะไรที่มันแบบว่าทำให้เจริญหูเจริญตาไม่เหมือนอยู่เมืองในนรก ต้องหลบต้องซ่อนต้องหนีต้องแข่งแย่งชิงดีกันต้องคอยหลบที่เขาจะทำร้ายเรา ใช่ป่ะ
อยู่ที่นู่นหนูรู้สึกเหมือน เหมือนไม่ได้อยู่บ้านนะจ๊ะ มันไม่อบอุ่นเท่าไหร่อะจ้ะ
เหมือนที่นู่นเหรอ
ที่นู่นที่นู่นหนูไม่ค่อยอบอุ่น ทั้งทั้งที่เอ่ม ป๊าป๊าหนูอะจ้ะก็บอกว่าเธออยู่ตั้งนานแล้วตั้งสิบห้าปีแล้วทำไมเธอไม่ปรับตัวบ้าง อืมปรับไม่ได้จ้ะมัน ไม่ใช่บ้านนะจ๊ะ
พ่อเขายังอยู่ป่ะตอนนี้
ยังอยู่ค่ะ
ฮะ
ยังอยู่ค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ต
ไม่ใช่จ้ะป๊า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 อ๋อพ่อพ่อที่พ่อจริงๆ
พ่อฝรั่งใช่ไหม
พ่อฝรั่งเนี่ยจ้ะ
พ่อฝรั่งเนี่ย
อ๋อฝรั่งอยู่ไทยค่ะ
อยู่
อยู่อุบล
ที่เขาก็เลี้ยงเลี้ยงเธอมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เลี้ยงค่ะ
โอเค ไม่ว่าพ่อเราด้วยพ่อไทยด้วยพ่อฝรั่งด้วย ถ้าไม่มีธรรมะนะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เขาไม่รู้เขาเลยรักตัวเอง เขารักตัวเองเขาก็ไม่ใส่ใจเขาคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ไปหาวิธีแก้ไขตัวเองดิเขาไม่มีความ ไม่ใช่เขาโหดร้ายนะแต่เขาไม่มีเมตตาอยู่ในใจเขาไม่รู้
ค่ะ
เขาไม่รู้จริงๆว่าทำไมฉันต้อง take care เธอขนาดนี้เหรอแต่คนที่เขามีเมตตานะเขาจะมองหน้าเธอเฮ้ยวันนี้สา ฉันรู้สึกว่า ตาเธอค้ำไปเธอได้นอนหรือเปล่าคือมันจะมีความห่วง อะไรคือห่วงใย ใช่ไหมจะมีความรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็แบบปกป้องรักษาแล้วก็ ก็เรียกอะไรดูแลใจใส่ เธอไม่ต้องหาแม้แต่คนไทยยังไม่มีเลย ที่ไปหาใคร เธอเข้าใจว่าเธอเธออย่างนี้เธออย่างนี้เธอเธอหาอย่างนี้เธอไปหาบนสวรรค์ พวกเทพบุตร เทพบุตรมันจะมีน้ำใจไงเข้าใจป่ะมันจะเห็นเธอไอ้วันนี้สาทำไมตอนนี้เธอไม่ยิ้มเลยเธอมีเรื่องกลุ้มใจหรือเปล่า เธอเป็นคนต้องการความรู้สึกใช่ไหมแคร์ความรู้สึกใช่ไหม แคร์ทั้งการเป็นอยู่ด้วยอย่างน้อยๆก็มีน้ำใจนิดหน่อย
เออหมายถึงคนที่นู่นเหรอจ๊ะ
คนในโลกนี้
อืมค่ะ
มันไม่มี
<laughs> หนูทำใจแล้วจ้ะหนูรู้แล้วจ้ะ
เข้าใจป่ะ
จ้ะ
เจอคนดีเหมือนเจอเพชรอะแต่ว่าเจอเพชรยากหรือเปล่า
อยาก
นั่นแหละ
ไปเจอหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าเบื่อว่าคนที่เขาได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยคนที่เขาอยู่ด้วยกันเขาเริ่มรู้สึกว่า เธอมี เธออะไรเธอมีมีคุณค่าหรือเธอเนี่ยนะเป็นคนที่เขาอยากที่จะแสดงความรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ปรารถนาดีกับเธอ
ใช่จ้ะนี่หนูรู้สึกที่นี่จริงๆจ้ะ
ไม่ได้ไปหาที่ไหนในโลกไม่มีเมืองไทยก็ไม่มีด้วย
มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะเธอไม่รู้สึกเหรอ
ใช่ รู้สึกใช่จ้ะจ้ะ
ใช่ป่ะ ไม่ถามเลยกินข้าวยัง
ใช่จริงๆจ้ะ
ตื่นหรือยัง สวดมนต์ยังร้องไห้ทำไม
ใช่จ้ะ
อ่ะจริงหรือเปล่า
ใช่จ้ะจริงๆจ้ะแม่แม่ทุกคน
เกิดมาไม่มีใครถามเลยฉันร้องไห้ทำไมมีแต่มันจะร้องบ้าป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
นั่นแหละนี่มันคนละสังคมกันเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นก็ไปถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ชีวิตและถ้าฉัน ฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันมัน เขาเรียกอะไรวะ มันมีประโยชน์แล้วมันใช่แล้วเป็นสิ่งที่เราควรจะไขว่คว้าไว้แล้วเราจะ ผลักไสมันออกไปทำไมแล้วเราจะหนีจากมันจากมันไปทำไม มนุษย์จะไม่มีอะไรนะก็ต้องหาความสุขใส่ตัวโดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนคนอื่น เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะมาดูแลเราหรอก เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเธอเลยร่างกายจะมีนิดหน่อย แต่จิตใจเขาไม่ดูแลกันหรอกเขาไม่รู้ คนบนโลกนี้มันไม่รู้หรอกว่า ตอนนี้เธอคิดอะไร เธอกำลังห่วงอะไรเธอวิตกเรื่องอะไรเธอมีปัญหาอะไรในจิตใจไม่มีใครดูแลเธอหรอก ใช่เปล่า เปลี่ยนทัศนคติแล้วก็ยืนอยู่ด้วยตนเองแล้วก็ตัดสินใจให้มันถูกต้องชีวิตเราจะได้ไม่เสียเวลาเข้าใจเปล่า ไม่มีอะไรไม่ต้องไปเศร้าใจอะไรนักหนาโลกใบนี้เธอไม่ต้องไปหาไม่มี ต้องไปหาอะไรบูไดมอนด์ยัง ยังง่ายกว่าหาคนมีมีน้ำใจห่วงเธอ ใช่ป่ะ ไม่เป็นไร ปฏิบัติธรรมเนี่ยเธอก็ได้พบเจอที่สอง เธอก็จะมีความเข้มแข็งในจิตใจเธอจนกระทั่งเธอไม่ต้องพึ่งอะไรก็ได้เธอก็พึ่งความดีแล้วก็พึ่งปัญญาพึ่งความสุขของเธอเธอก็อยู่ได้แล้ว สาธุ มีอะไรอีก
ไม่ได้มีอะไรนะจ๊ะหนูแค่อยากมาลาแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะที่เปิดตาหนู
ตามันมืดไปเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแล้วไง
เหมือนเหมือนว่าเกิดใหม่เลย
เหมือนเกิดใหม่อะจ้ะ
อยู่ที่นี่เหมือนเกิดใหม่กลับไปจะเป็นเหมือนเดิมอ๋อ
ฟังดีกลับไปแล้วถ้าเบิดไปคิดวิเคราะห์ว่าอยู่ไม่ได้ก็อย่าไปอยู่เลย ไม่มีอะไรผูกพันกันนี่ แล้วเราต้องตายอยู่แล้ว เมื่อตายแล้วเราก็ตายแบบมีความสุขดีกว่าจะแก่ตายหรืออะไรไงจะต้องจากโลกนี้ไปขอให้มันได้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่า อย่าไปยึดติดกับอะไรเลย ที่ไหนที่มันไม่มีความ ไม่มีความ เมตตาเราไม่มีความมีไมตรีต่อเราไม่มีความปรารถนาดีกับเราไม่เอา เดินออกไปต้นไม้ไหนที่มัน มันไม่มีใบเลยมันมีแต่ความร้อนมันมีแต่อันตรายเราก็ไม่ไปอยู่ใต้ต้นไม้มันเราก็ไปเลือกต้นไม้ที่มันร่มเย็นสบายปลอดภัยเข้าใจยัง
เจ้าค่ะค่ะ เข้าใจ
ว้าว
ขอบคุณค่ะเข้าใจ
นี่จึงเอาเธอเป็น case study เธอจะเป็นอาจารย์ อ่าเธอดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะเวลานี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ถามจริง
พูดจริงจ้ะ
สาธุ เธอเตรียมตัวนะเดี๋ยวมันจะมีคนเขาเรียกอะไรวะ คนจะขอปรึกษาเธอ ว่าเธอฟังให้ดี บอกเออพี่เป็นมาก่อนแล้วอย่าไปคิดอะไรมากเลย เราแล้วเธอก็เอาประสบการณ์เธอไปเขียนหนังสือมาเล่มนึง เขียนให้ฉันส่งให้ฉัน เข้าใจเปล่าทำงานบ้านหน่อย
ที่หนู พามาหาหลวงพ่อด่วนเพราะว่าหนูกลัวเขาจะฉีด
ฆ่าตัวตาย
ใช่
ไม่ไม่โง่แล้วเมื่อก่อนอาจจะโง่
เมื่อก่อนนี่หนูกลัวไงหนูก็รีบ
ไม่รีบตายทำไมไม่ต้องฆ่ามันตายแน่นอน เข้าใจเปล่า ทำความดีไว้แล้วก็ทำประโยชน์ไว้ ทำจิตใจให้มันเข้มแข็งเข้าใจยัง
เพราะเขาอยู่กับยาอยู่กับหมออยู่กับอยู่กับยาคนไข้อ่ะเขารู้ว่ายาไหนที่ทำให้แบบหลับไปเลยอ่ะ
รู้วิธีฆ่าตัวตาย ใช่ป่ะศึกษามาหมดแล้ว
แค่คิดเจ้าค่ะ
แค่คิดเนี่ยแต่ก็ ไม่ต้องเอางี้เธอนะ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวถ้าเธอมีปัญหาเธอก็ เอาไลน์ฉันก็ได้เอาเบอร์ฉันก็ได้ ใช่ป่ะฉันจะได้ เป่าหัวเธอจะได้หายบื้อ เข้าใจป่ะอย่าไปคิดแบบชาวบ้านเลยเพราะว่ามันมันหลอกเราความคิดมันหลอกเรา เข้าใจป่ะมันหลอกให้เราแบบว่าตัดสินใจผิด แล้วเนี่ยติดต่อพี่ไอ้น้องแพนด้า เข้าใจป่ะนี่เขาธรรมะเยอะนะไม่ใช่กระจอกนะคนนี้ เขาสอนแม่เขาก็สอนอะไรได้เยอะเขาปล่อยวางมากเลย มีคน มีคนว่าอะไรเขาเขายังห้ามแม่เขาเลยอย่า ไม่ต้องไปโกรธไม่มีประโยชน์แล้วก็คนเมตตาเขา จิตใจเขามันมันพัฒนาแล้วไง เข้าใจยังเสียสละ ตามนี้
จ้ะเจ้าค่ะ ขอบคุณ
เออ